ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ KingBoss นั่นเอง วันนี้เราจะมาจัด tier list ของเกมHunty Zombie นั่นเองนะครับ ก็เป็น map ใหม่ของ Roblox นั่นเอง ซึ่งก็ค่อนข้างมาแรงเลยนะ ก็อาจจะเป็นเพราะคนรอนานอะไรนี่แหละ ผมก็มาเล่นมาก็สนุกดีครับ แล้วก็จะมาจัด tier list แล้วก็จะมาพูด ความสามารถของสัตว์เลี้ยงด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ในวิกินะครับเขาจะบอกว่าอ่ะนี่มาได้ตัวแรก ตัวแรกนะครับจะเป็นหมาโอกาส drop 60%นะครับ ก็จะเก็บ item ที่หล่นไว้ ซึ่งผมก็จะให้ที่ rank D นะครับ ก็คือสัตว์ทุกตัวมันเก็บให้อยู่แล้วนะ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นแมว แมวก็คือเก็บitem ที่ drop ไว้ แล้วก็โอกาส drop มากขึ้น 1%ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แมวก็ไป rank C อ่ะ ส่วนกระต่ายนะครับ rabbit เพิ่มโอกาส drop 2%แล้วก็ HP 5% อันนี้ก็ถือว่าดีนะ เดี๋ยวก็ ไว้ B ก่อนแล้วกันนะ
No!
อีกาครับเพิ่มโอกาส drop 30%ก็ จำตรงอยากให้ S นะ แต่ว่าให้ A ไปก่อน ต่อไปนะครับจระเข้จระเข้ก็คือเพิ่มความเร็วในการเดิน ความเร็วการเดินหรอคนหนึ่งนะความเร็วการเดินก็ให้ rank C แล้วกันนะ หมูบวก HP ให้กับผู้เล่น 10%ก็คือเลือดเราจะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ เอาไป rank B A B A ให้ B ก่อนแล้วกันนะ ต่อไปก็จะเป็น goat แกะแพะวะแพะดิมันเป็นแพะ เพิ่มความเร็วการเดิน 5%แล้วก็ 10%ในนี้ผมให้ S เลยนะ ดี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 ตอนนี้ ก็เพิ่มเลือดแล้วก็ เดินเร็วเรื่อยนะเอาไป rank F เลย ต่อไป เสือมีโอกาส 5%ที่จะทำให้ศัตรูเลือดออกเมื่อโจมตี อันนี้ให้เป็น rank A นะสำหรับสาย damage แล้วก็ฉลามนะครับเมื่อโจมตีมีโอกาส 10%ที่จะ regen ก็คืออาจจะมีโอกาสที่จะ regen เลือดแล้วนะ
Wow.
ก็ ตามตรงผมอยากให้ A นะตอนนี้อ่ะเอาไป A หน้ากันนะอีกา ถามว่าอีกามัน 30%มันดีไหม ต้องตอบว่าถ้าเกิดคนน่ะ คนดูอยากให้มัน drop ของเยอะๆใช่ไหมแบบ มีโอกาสได้ของดีๆเงี้ยก็เอาอีกาไปเล่นนะ แต่ถ้าเกิดใครแบบอยากได้สาย damage เนี่ยก็ต้องเล่นพวก เสืออะไรเงี้ยนะให้เป็นเพิ่ม damage ต่อไปก็จะเป็นมังกรนะครับ มังกรมีโอกาส 20%ที่จะทำให้ศัตรูติดเผาไหม้แล้วก็เมื่อโจมตีมีโอกาส drop อีก 10%โอ้โห ไม่ต้องคิดเยอะครับเอาไปเลย tier S หน้าเลยอ่ะ ประมาณนี้ครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็น tier list นะครับก็ประมาณนี้นั่นเองpassive สัตว์เลี้ยงพวกเนี้ย ผมก็พูดไปหมดแล้วนะเดี๋ยวก็ถ้าเกิดใครตามไม่ทันก็ไปย้อนดูก็ดีประมาณนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการตามคลิปต่อไปกันนะครับแล้วเจอกัน
ร้าน Orix kaitan ไก่ตันราคาถูกราคาย่อมเยาสบายกระเป๋า มีแบบ Blox Fruits แบบ Fisch แล้วก็มันเป็นอีกมากมายนะครับผมก็เพจจิ้งเป็นคนที่ตามระบบในมือสาวเลยนะครับ ก็ฝากร้าน Orix kaitan นั้นนะครับ